สวัสดี ท่านผู้ชมนะครับที่เข้ามารับชมในเพจ ของกู้ภัยกกไทรนะครับ จะพาท่านมาชมบรรยากาศการตั้งจุดบริการนะครับการตั้งจุดบริการในช่วงเทศกาลปีใหม่ 2565 นะครับซึ่ง ทางหน่วยงานรัฐเขากำหนดให้ตั้งแต่วันที่ 29 นะครับ ของปีนี้ 29 ธันวา ถึง 2 มกรานะครับปีหน้าปี 2565 นะครับเป็น 7 วันอันตรายนะครับทางหน่วยกู้ภัยได้รับนโยบายจากทางผู้บังคับบัญชาให้ มาตั้งจุดบริการประชาชนอยู่บริเวณหน้าสมาคมนะครับเพื่ออำนวยความสะดวกแก่พี่น้องและเตรียมความพร้อมในการช่วยเหลือผู้ประสบเหตุผู้ประสบภัยต่างๆนะครับ และในตอนนี้ก็ มี ประชาชนมาสอบถามเส้นทางหรือ มาใช้บริการจุดตรวจจุดบริการไม่ใช่จุดตรวจนะครับเป็นจุดบริการนะครับ หากท่านใด มีความประสงค์จะสนับสนุน ก็สามารถสนับสนุนได้นะครับไม่ว่าจะเป็น เครื่องดื่มชูกำลังกาแฟหรืออาหารว่างนะครับให้แก่ทางเจ้าที่อาสาสมัครหรือประชาชนที่สัญจรผ่านไปมา บริเวณเส้นทางดังกล่าวนะครับจุดบริการตั้งอยู่ บริเวณหน้าสมาคมกกไทรนะครับบริเวณหน้าสมาคมกกไทร ถนนโคชเสนีนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมนะครับ ทางแอดมินก็ พามาชมจุด บริการประชาชนนะครับในช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับโดย นโยบายของทางผู้บังคับบัญชาของทางสมาคมกกไทรและเป็นนโยบายของรัฐว่าในช่วงระหว่างวันที่ 29 ธันวาคม 2564 ถึงวันที่ 2 มกราคม 2565 นั้น จะจัดให้เป็น 7 วันอันตรายนะครับ 7 วันอันตราย แล้วก็ได้มีการตั้งจุดบริการประชาชนนะครับ อยู่บริเวณ หน้าสมาคมกกไทรนะครับซึ่งจะมีเจ้าหน้าที่ประจำการอยู่ นะครับตลอด 24 ชั่วโมงนะครับแล้วก็ให้ความช่วยเหลือได้อย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็เตรียมความพร้อมในด้านต่างๆและ การสอบถามเส้นทางหรือว่า อื่นๆนะครับยังไงก็สามารถสนับสนุนกันได้นะครับไม่ว่าจะเป็น อาหารว่างขนมหรือจะเป็นน้ำดื่มเครื่องดื่มชูกำลัง M150 สปอนเซอร์นะครับแล้วแต่ศรัทธานะครับ สามารถนำมาสนับสนุนกันได้ที่หน้าสมาคม กกไทรนะครับถนนคชเสนีด้วยนะครับ เพื่อเอาไว้รองรับ นักท่องเที่ยว หรือว่าประชาชนที่มาใช้บริการจุดบริการ และอาสาสมัครของทางกู้ภัยกกไทรที่เข้ามา ประจำจุดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาหารหรือเครื่องดื่ม ต่างๆ สามารถสนับสนุนได้นะครับ ฝากถึงผู้ใจดีด้วยนะครับทางกู้ภัยกกไทร นะครับได้ตั้งจุดบริการประชาชนอยู่บริเวณหน้าสมาคมนะครับถนนโคชเสนี บริการทุกเรื่องนะครับทุกอย่างเลยแล้วก็เตรียมความพร้อมเพื่อช่วยเหลือด้วยในช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับใน7วันอันตรายเริ่มตั้งแต่วันที่29ธันวาจนถึง2มกราปีหน้านะฮะ รถเบสิกรถพยาบาลอาสาสมัคร จุดจอดบ้านติ้วครับรับทราบครับ ยังไงก็ กดไลค์ให้เป็นกำลังใจด้วยนะครับทางเจ้าที่ก็สลับผลัดเปลี่ยนกันไปนะครับในการมาเฝ้าจุดบริการ ของกู้ภัยกกไทรนะครับ อยู่บริเวณหน้าสมาคมเลยนะฮะ สนับสนุนกันได้นะครับไม่ว่าจะเป็นอาหารว่าง เครื่องดื่มชูกำลังน้ำเปล่านะครับก็สามารถ สนับสนุนกันได้นะครับเอาไว้รองรับนักท่องเที่ยวหรือว่าอาสาสมัครที่มาอยู่ในจุดบริการดังกล่าวนะครับเพื่ออำนวยความสะดวกด้านต่างๆให้พี่น้องประชาชนและพี่น้องที่มาท่องเที่ยวในจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ แล้วก็ของทางกู้ภัยกกไทรจะมีอีกหลายๆจุดนะครับไม่ว่าจะเป็นจุด อำเภอเมืองนะครับอยู่ บริเวณ ตู้ยามนางง่วนะฮะ ตู้ยามนางง่วแล้วก็มีแล้วก็ เขาค้อนะครับจุดบริการเขาค้อก็มีนะครับ จุดบริการเขาค้อก็มีนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจด้วยนะครับขอบคุณ ทุกคนด้วยนะครับวันนี้แอดมินพามาดูจุดบริการ ของสมาคมกกไทร ของกู้ภัยกกไทรนะครับจุด สำนักงานใหญ่ของสำนักงานใหญ่นะครับตั้งจุดบริการประชาชนอยู่บริเวณหน้าสมาคมกกไทรนะครับถนนโคชเสนีนะครับ ยังไงพี่น้องประชาชนผ่านไปผ่านมาขอความช่วยเหลือหรือบริการด้านต่างๆก็สามารถมาแจ้งทางเจ้าที่ได้นะครับหรือว่า จะเป็น ให้ช่วยเหลือด้านไหนก็มาสอบถามได้นะครับบริการ ตลอด 24 นะครับ จะมีทางเจ้าที่นั่งประจำอยู่นะครับผม เตรียมความพร้อมการช่วยเหลือด้านต่างๆนะครับ จุดเมืองว35ทั้งคืน ขอบคุณจุดเมืองด้วยนะครับขอบคุณจุดเมืองด้วยนะครับไหนก็ฝากประชาสัมพันธ์อีกสักครั้งก่อนที่จะจบไลฟ์สดนะครับ ฝากถึงผู้ใจดีทั้งหลายนะครับสามารถสนับสนุน เครื่องดื่มชูกำลังหรือว่า อาหารว่างได้นะครับเพื่อเอาไว้รองรับ ผู้มาใช้บริการในจุดบริการนะครับ สามารถสนับสนุน support กันได้นะครับ ช่วยเหลือกันไปนะครับในช่วง7วันอันตรายยังไงก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขในเทศกาลปีใหม่ด้วยแล้วก็เฉลิมฉลองกันอย่างมีสติละกันนะครับช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นโรคระบาดแล้วก็เรื่องของอุบัติเหตุนะครับก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับ เราจะได้อยู่กัน ถึงปีหน้าเลยนะฮะ ถ้าระวังเรื่องนี้นะฮะ เรื่องอุบัติเหตุก็ระมัดระวังใช้เส้นทาง โดยระมัดระวังด้วยนะครับแล้วก็ในเรื่องของโรคติดต่อด้วย เดี๋ยวแอดมิน จะขอลงไลฟ์สดไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับพามาชมบรรยากาศ จุดบริการ ประชาชนของ กู้ภัยกกไทรนะครับสำนักงานใหญ่นะครับถนนโคชเสนีนะครับขอบพระคุณท่านผู้ชมแอดมินเบนซี่ต้องลงไลฟ์ไปเพียงเท่านี้ขอบพระคุณที่รับชมรับฟังนะครับขอบพระคุณครับ